พิธีสาปแช่งที่เคยเล่าไปก่อนหน้านี้ ก็คือพิธีการแช่งทราย แต่สำหรับวันนี้จะมาเล่าถึงพิธีกรรมโบราณอีกหนึ่งศาสตร์ที่เรียกว่า พิธีแช่งลม หากจะเปรียบเทียบระหว่างการแช่งทรายกับแช่งลม วัตถุประสงค์ในการสาปแช่งก็จะมีความคล้ายคลึงกัน นั่นก็คือ เน้นทำให้ผู้ที่ถูกสาปแช่งนั้น ชีวิตวอดวายหาความสุขไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้เน้นให้ถึงแก่ชีวิตเหมือนกับการแช่งน้ำ ปราชญ์ชาวบ้านท่านหนึ่งได้ให้ข้อมูลไว้ว่า ถ้าจะแช่งให้ชีวิตใครคนใดคนหนึ่งล่มจม ก็ให้ใช้วิธีการแช่งทราย แต่ถ้าต้องการให้พินาศเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะใช้วิธีการแช่งลม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการแช่งไฟ แต่ทั้งนี้การแช่งทรายจะเกิดผลลัพธ์ช้ากว่าการแช่งลมค่ะ ในการแช่งลมจะอาศัยธาตุอยู่สองธาตุ ก็คือธาตุไฟ ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งความฉิบหาย และธาตุลมเป็นตัวแทนแห่งการสูญสลาย จึงมักนำมาใช้ในการสาปแช่ง เพื่อเป็นการดักโชคของอีกฝ่าย คล้ายกับการข่มดวงนั่นเอง และคนส่วนใหญ่มักจะประกอบพิธีกรรมนี้ ในกรณีที่มีการแข่งขัน โดยเกรงว่าฝ่ายตรงข้ามจะบรรลุเป้าหมายที่ตนเองก็หมายตาไว้เช่นกัน หากเป็นเช่นนั้นก็จะใช้วิธีการแช่งลมเพื่อดักโชคของอีกฝ่าย การแช่งลมหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นการแช่งโดยอาศัยการเพ่งกสิณผ่านควันไฟ ซึ่งจะมีทั้งแบบที่ทำเป็นพิธีทางไสยเวท โดยใช้เครื่องนุ่งห่มของผู้ที่จะถูกสาปแช่งมาลงกำกับด้วยคาถาอาคม ท่อนฟืนที่นำมาใช้ก็จะมีการลงอักขระเลขยันต์เอาไว้ หรือในบางครั้งก็อาจจะทำหุ่นขี้ผึ้งเรียกรูปเรียกนามขึ้นมา ส่วนการแช่งลมอีกแบบจะเป็นลักษณะการสาปแช่งทั่วไป ที่ไม่ได้ใช้เครื่องนุ่งห่มของผู้ที่จะถูกแช่ง แต่จะอาศัยการเขียนชื่อลงบนท่อนฟืนไม้พุทราแล้วนำมาเผาสุมกันห้าท่อน ซึ่งแทนด้วยรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ในขันธ์ห้าของมนุษย์นั่นเอง เมื่อนำมาจุดสุมไฟแล้ว ก็ให้นำใบยาสูบหกใบ ปกทับลงไปบนกองไฟให้เกิดควัน จากนั้นผู้ที่สาปแช่งก็ให้นั่งเหนือลม แล้วมองเพ่งไปที่ควันไฟที่กำลังลอยพุ่งขึ้นสู่ด้านบน ให้ตั้งจิตสมมุติอาฆาตแล้วกล่าวว่า นามานั่งสมาโส ยุตตโทยุตตถะ แห่งนามะทั้งหลาย อาจาริยะพึ่งหมายไหซือ เอหิมามา รูปมึงจงมา นามมึงจงมา ขวัญมึงจงมา ณชิบหาย โม่ตายโหง ผุใส่โลง ตายโหงยับไป ท่าบันไล ยะมรณัง ป่าปัง มรณังภเว ขอให้คนที่หักที่หอมไล่ล้อมมึง จงจางหายไปคือควันไฟ ซึ่งเป้าหมายก็คือ ให้ชีวิตของมันผู้นั้น เป็นไปคล้ายกับควันไฟ ที่แรกเริ่มแม้จะพุ่งสูงขึ้น แต่สุดท้ายก็กระจายหายวับไปกับอากาศ ความพินาศฉิบหายทั้งหลาย ก็จงเกิดขึ้นกับมันเช่นนั้น เมื่อทำพิธีแล้ว ก็ให้เอาน้ำผสมพริกกับเกลือ เทราดลงไปให้ไฟดับ จากนั้นก็บ่ายหน้ากลับบ้าน ห้ามหันหลังกลับมามองบริเวณพิธี ห้ามขานรับเมื่อมีคนเรียก ส่วนสถานที่ในการประกอบพิธี ก็จะเลือกเอาทางทิศตะวันตกของบ้าน แต่หลายคนจะเลือกใช้ทางสามแพร่งที่อยู่ทิศตะวันตกก็ได้ และควรหลีกเลี่ยงการทำพิธีกรรมในวันฝนตก ว่ากันว่าผู้ที่ไม่สามารถทำพิธีแช่งลมได้สำเร็จ ก็คือคนที่ทำผิดศีลข้อสาม ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม เหตุผลก็เพราะว่า หากทำผิดศีลข้อสาม ธาตุน้ำในตัวของผู้นั้น รวมถึงธาตุดิน จะมีความเด่นชัด จนไม่สามารถทำพิธีสาปแช่งลมได้สำเร็จ ส่วนผู้ที่เกรงว่าตนเองจะถูกสาปแช่งโดยพิธีแช่งลม ก็ควรหมั่นนำความเป็นสิริมงคลเข้ามาในบ้าน หรืออาจจะใช้วิธีการบูชาสัตวเทพที่หนุนเรื่องธาตุน้ำ อย่างเช่นองค์พญานาคราช พญาเต่า หรือปลาเงินปลาทอง รวมถึงการบูชาพระแม่ธรณีที่เป็นธาตุดิน ก็จะทำให้คุณหลุดพ้น และไม่ได้รับผลกระทบจากการแช่งลมค่ะ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอแนวเล่าเรื่อง พิธีกรรมโบราณ เก็บเก่ามาเล่าใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้า สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ